วันนี้พามาชมสวนมะนาวนะคะ มาเก็บมะนาวกันนะคะ มะนาวลูกใหญ่ไร้เมล็ดนะคะ ลูกใหญ่มากไม่มีใครเก็บมาเก็บได้เลยนะคะ
มาเลยมาเลย
ใครอยากได้มาเก็บเอาได้เลยค่ะ ฟรีค่ะ
ของฟรีเยอะแยะโอ้ยร่วงหมดเลย
ร่วงเลย ลูกใหญ่มาก
มะนาวไร้เม็ดนะ ไม่มีเมล็ด
ก็คือเน่าคาต้นเลยเพราะว่าไม่มีคนเก็บ
เน่าคาต้นเลยมันขายไม่ออก
ขายไม่ออกนะคะ มะนาวขายไม่ออก มะนาวล้นตลาด เน่าเลย น่าเสียดาย ต้นใหญ่มาก อุ้ยร่วง
เขียวเพิ่งเต็มกัน
เก็บมะนาวกันนะคะ โอ้ย โดนหนามแทง ว้าว ไหนอีก เอาลูกสุกไปแล้วกินไม่ทันนะป้า มันกินไม่ทัน เยอะแล้วนะ
มันมีแต่หนามนะ
เยอะแล้วนะ
ไหนเลยเยอะรู้เนี่ย
ใช่ จะเอาไปยังไงเนี่ย อุ้ย
มาหนามเกี่ยวเกี่ยวขา ไปพามา ไปได้ไหมเนี่ย
ไปได้
มุดมา มุดมา โอ้ยรกจังเลยเนี่ยโห นี่
ไป อันนี้คือมะนาวลูกเล็กใช่ไหมป้า
หาลูกโตเหมือนกัน หอยของเข้ามาไหม
อืม
ของลักเก็บนะ
เก็บได้เลย
อืม อืม อือหือ เกี่ยวหกตรงลงเบอร์มา รอดนะ เดี๋ยว เก็บก่อน
ไปอย่างทุลักทุเล
มา
อ้าว
มาเลย มาอย่างทุลักทุเล
ไปเลยจ้า
เดี๋ยวเขาเป็นนักลุงมาทำอะ
แต่ตอนนี้ลุงยังไม่ว่างมา
อืม
แหมมะนาวลูกเล็ก
อืม ลูกใหญ่ เอาลูกเขียวๆดิ
เอาลูกเขียวก็ได้
นั่นลูกเขียวๆ
กินไม่ทันนะ ยังเด็กอยู่ดูมะนาวลูกเล็ก
มันไม่ใช่ เขาหอมคือมะนาวธรรมดาอย่าง
เหรอ
อืม
มะนาวธรรมดาอยู่ไหนป้า
อยู่ทางนู้น
เดี๋ยวเราไปดูมะนาวธรรมดากันด้วย เนี่ยค่ะ ต้นมะนาวใหญ่มาก ใหญ่เท่าลูกส้มเลย
ลองทางเขาเข้ามาไม่ไม่
ไปเก็บมะนาวลูกเล็กกัน
หนังโค้ง อืมเกี่ยวหุ้มไว้จ้ะ
อันนี้ น้อยหน่า น้อยหน่ายังไม่มีลูกเลย
มันหมดงานมั้ง มะนาวรส
ถึงแล้วลูกมะนาวเล็ก อันนี้พันธุ์อะไรนะป้า
เป็นแป้น
พันธุ์แป้น มะนาวแป้น
เนี่ยลูกเล็กเนี่ย
อือฮึ
น้ำดี ทางควายส่วนเลยเฮ้ย
ร่วงเต็มพื้นเลย
เป็น หอมดี ลูกเล็กแต่มันหอม นาวใหญ่ไม่ค่อยมีกลิ่น